สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการเซฟเกม Five Nights at Freddy's Security Breach กันนะครับผมบางคนอาจจะคิดในใจว่าปะโธ่แค่เซฟเกมใครๆก็ทำเป็น ผมเองก็อยากจะให้ใจเย็นก่อนนะครับผมหมายถึงการเซฟเกมหลัง6 โมงเช้าต่างหาก เอาจริงคนดูเขาอ่านชื่อคลิปก็รู้แล้วไม่มีใครคิดแบบนั้นหรอก เอาเป็นว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าหลังจากที่เราบอกเฟรดดี้ไปแล้วนะครับว่าเราจะขออยู่ต่อเลยได้ไหมเป็นสิงโตนำโชคเลย ตัวเกมนะครับผมจะไม่ยอมให้เราเซฟเกมอีกต่อไปแล้ว และวันนี้นะครับผมเราก็จะมานำเสนอบั๊กของตัวเกมนิดหน่อยที่จะทำให้ชีวิตของเราเกมเมอร์ง่ายขึ้น และนั่นก็คือ การไปเก็บหัวหุ่นผู้ช่วยขับโกคาร์ทนั่นเองฮะถ้าเล่นมาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะผ่านช่วงเวลานี้ไปแล้วนะครับผม แต่หลังจากที่เราเอาหัวของหุ่นผู้ช่วยไปซ่อมแล้วเนี่ย ถ้าเรากลับมาที่เดิมเนี่ย ตัวเกมจะยอมให้เราเก็บหัวของหุ่นผู้ช่วยใหม่ได้ เมื่อเก็บหัวของหุ่นผู้ช่วยมาแล้วเนี่ย เวลาในเกมก็จะเปลี่ยนกลายเป็นเวลาตี 55นะครับผม จะทำให้เรากลับไปเซฟได้นั่นเอง แต่ขอบอกนะครับผมว่าถ้าเรามือซนเนี่ยแอบไปเก็บหัวหุ่นผู้ช่วยรอบ2มาแล้วก่อน6โมงเช้าเนี่ย เราก็จะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ แบบนี้เลยนี่เซฟให้ดูเลยนี่สบายๆ และถ้าสำหรับใครนะครับผมที่กำลังสงสัยอีกว่าอ้าวถ้าหากว่าเปลี่ยนเป็นตี 5แล้วแบบนี้เราจะออกกันยังไงล่ะ ก็ขอให้ทุกคนทำใจร่มๆไว้ก่อนนะครับผมถึงเวลาจะเป็นตี 5นะครับแต่ประตูทางออกก็ยังเปิดรอเราอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ นี่เป็นไงล่ะกดออกได้เลยนี่ แล้วก็ดูฉากจบอย่างสบายใจ และนี่ก็คือการใช้บั๊กเพื่อช่วยเหลือในการเล่นเท่านั้นนะครับผมตัวบั๊กเนี่ยอาจจะถูกแก้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆรู้กันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BSide Gamer ด้วยครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย